คอนนิจิวะสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับอยู่กับสลามนะ วันนี้นะครับก็อยู่กับ map ที่ชื่อว่า Squid Game นะครับผม ก็คือ map Squid Game เนี่ยก็จะเป็น map นะครับที่เหมือนในซีรีส์นะครับทุกคน ก็จะเป็นเกมในซีรีส์ดังนะทุกคนเนอะก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เหลือประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด วินะครับผม ให้เราเข้าไปข้างในเนอะโอเค ผมก็จะต้องมาแข่งกับพวกคนเหล่านี้นะครับผม ก็คือเต็มไปหมดเลยเนอะเพื่อให้ได้ที่หนึ่งนะครับทุกคน เกมนี้นะครับก็จะเดิมพันด้วยชีวิตนะครับทุกคน
โอเคครับทุกคนด่านแรกนะครับที่เราได้เจอเนอะก็จะเป็นแบบว่าคือถ้าเราขยับนะครับผมตอนที่ตุ๊กตานะครับหันมาเนี่ยเราก็จะโดนนะครับ อืมมีคนดันเราด้วย เอาหยุด อ่าลองฟังเสียงนะครับผม ฟังเสียงหรือว่าดูแถบนี้นะครับถ้าหยุดนะครับก็จะเป็นสีแดงนะ เนี่ยทุกคนมีคนตายแล้วอ่ะ สี่ห้าคนแล้วนะครับ อืมมีคนตายอีกคนแล้วข้างหลัง อุ้ยมีคนตาย <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหตายสามคนเลยทุกคนหน้าเส้นชัย มีคนตายอีกแล้วอ่ะ ตายกันเยอะมากเลยนะครับแค่ด่านแรกเองนะทุกคน ดูดิ <laughs> คนนี้ก็ตาย ตายกันเยอะมากอ่ะ เอ้า คือแบบนี้นะครับทุกคนมันก็จะมีพวกป่วนด้วยนะทุกคนคือแบบว่าไม่ให้เขาเข้าเส้นชัยนะครับประมาณนี้นะตรงนี้นะครับก็ยังเป็นปัญหาบั๊กอยู่นะ ก็รอทางเจ้าของเกมนะครับเป็นคนแก้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลุยด่านที่สองต่อโอ้ด่านที่สองเหรอด่านที่สองเหมือนจะเป็นแบบว่าให้แกะสลักหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเอาจริงๆด้วยนะครับทุกคนก็จะมีเวลาทั้งหมดสามสิบวินะครับอ่ะแกะสลักของเราเป็นรูปสามเหลี่ยมนะโอเคประมาณปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็จะได้สามเหลี่ยมมาประมาณนี้ โอเคคนอื่นเขาก็น่าจะทำเสร็จกันแล้วนะครับ อันนี้คนที่ยังทำไม่เสร็จนะครับผม อ้าว คนนี้เสร็จแล้ว เอาคนนี้ไม่เสร็จ อ้าว ตายเลย มีคนตายอีกหนึ่งคนนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เหลือชีวิตรอดกันไม่ค่อยเยอะนะครับ คือน้อยมากนะ คือนับจำนวนได้เลยอะ มี มีอยู่ประมาณสิบคนนะครับ คือสองเกมเนี่ยทุกคน แค่สองเกมก็เหลือสิบกว่าคนแล้วอะ คือแบบ อืม น้อยมากอะ โอเค อันนี้ผมคิดว่าน่าจะให้เวลาพักหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาให้เวลาเราพักหรือเปล่านะ ผมว่าไม่ใช่เวลาพักแล้วแหละทุกคน ถ้าไฟดับเนี่ยผมว่าได้มีตีกันแน่นอนเลย เฮ้ยผมโดนลุมแน่เลยทุกคน นั่นไง เขาจะลุมผมจริงๆด้วย เราโดดหนีก่อนนะ อุ้ยมีเสียง เสียงคืออะไร มีคนอยู่สองคนจริงด้วยทุกคน โอเค เราแอบอยู่ตรงนี้ เราเข้าไปหวดกับเขาหน่อยดีกว่า ต้องร่วมด้วยนะครับผม นี่เนี่ย สองที่ทุกคนตายเลยอ่ะ คือถ้ามันมีเสียงเนี่ย คือแสดงว่ามีคนตายนะครับ อุ้ยเราโดน โดน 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 โดนสองทีนะทุกคน ผมเมื่อกี้ไม่โดนแฮะ เนี่ยเลือดมันลดน้อยมากเลยนะทุกคน อุ้ยจะตายแล้ว โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นชักเขยอนะครับทุกคน ก็คือถ้าใครแพ้นะครับ ก็จะตกลงไปข้างล่างนะครับผม แล้วก็ถ้าตกลงไปเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะตายเลยนะครับ ก็ด่านนี้เราต้องสามัคคีนะครับผม สามัคคีคือพลังนะครับทุกคน อุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปแล้ว เพื่อนไปแล้วหนึ่งทุกคน เพื่อนไปแล้วหนึ่ง เพื่อนไปแล้วหนึ่ง ต้องกดคลิกรัวๆนะครับผม เราเสียเพื่อนไปแล้วหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือแบบว่าเราเสียเปรียบนะครับทุกคน อุ้ยทุกคนเขาจะตกกันหมดแล้ว อุ้ยเขาแซงมา เขาพยายามแซงนะครับทุกคน ผมว่าเมาส์ผมนี่มีสิทธิ์พังได้เลยอะ หนึ่ง ศูนย์ โอเค มีคนตายหนึ่งคนนะครับผม ก็คือทีมผมนะ ทีมผมเนี่ยได้ตกไปข้างล่างนะครับ โอเค ด่านต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่า อ่า เป็นกระจกนะ อ่า ผมขอกระโดดไปก่อนเลยละกัน เอาไม่ทุกคนผมไปตาย <laughs> ผมติดอะไรไม่รู้นะครับผม ตายเลย โอ้โห โอ้ยทุกคนหน้าผมเละมากเลย
ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ Squid Game นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เกมเอาไว้นะครับ เอาไว้ใต้คลิปนะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ